ไม่รู้ว่าเขาสร้างนานหรือยังไม่นาน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายใจด้วย เฮ้ยเฮ้ยตกใจ อะไรของพี่
ล้างกระจก
โอ้ย
ล้างกระจก
สบายดี สบายดีทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับนุชซี่สาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้จะพาไปเที่ยว เพราะว่าเฮาปิดเฮาปิดเทอมแล้วเฮาสามารถไปเที่ยวได้ <laughs> แล้วก็เป็นมื้อที่ว่านุชหยุดงานเนาะหยุดเวียกหยุดงานกะเอ้ยได้ไปเที่ยวมื้อนี้วันอาทิตย์พอดีเลย จะไปเที่ยวจังหวัดอ่าสมุทรสงครามเนาะทุกคนจะพาไปกินอัน ก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกบ่เคยไปกินจักเทื่อแต่ว่าเห็นในคลิปหั้นนะเขากินไข่ตุ๋นที่ว่ามันแบบเป็นหม้อแบบใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วมันก็แบบฟูออกมาสินะเขาเอิ้นว่าไข่ตุ๋นนั่นไข่ตุ๋นอ่าลาวาเขาเอิ้นอะไรไข่ตุ๋นลาวาเนาะทุกคนสิพาไปกินเนาะแล้วก็สิพาไปเที่ยวอันจังหวัดสมุทรสาครเอ๊ะสมุทรสงคราม <laughs> ลืมเนาะจังหวัดนี้สองจังหวัดนี้มันชื่อคล้ายๆกัน <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปจังหวัดสมุทรสงครามเนาะทุกคนอุ้ยมื้อนี้เนาะสิมาให้เบิ่งเส้นทางอยู่ไทยเนาะทุกคนป๊าดงามแฮง เส้นทางแบบเขาเอิ้นว่าเส้นทางลอยฟ้าหั่นน่ะอยู่เทิงฟ้าเลยตึกเทิงตึกเห็นตึกเห็นหยังเลยทุกคน แล้วก็มีสะพานอันข้ามจากอันน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามไปฝั่งนั้นหั่นน่ะป้าบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดได้จังใดเนาะเก่งแฮงเนาะคนไทยนี่แบบ เป็นเป็นประเทศที่แบบว่าสร้างสร้างได้เก่งมากๆ เพราะว่าเขาสามารถสร้างสะพานข้ามน้ำได้นี่แบบเก่งมากก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างยังไง อันนี้คือต้องไปดูประวัติอันนั้นมันก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ไปดูสะพานก่อนเนาะทุกคนป้าตอนนี้ยังบ่ฮอดเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งกันทางทางอยู่ที่พี่นะอันนี้คืออยู่เทิงเลยได้นี่ ถนนลอยฟ้าเลยนะเนี่ย เห็นไหมป้า คืองามแท้ งามงามเนาะทุกคนเนาะประเทศไทยนี่แบบ เจริญขนาดเลย เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งอัน <laughs> อันสะพานข้ามน้ำสะพานสะพานพระรามบ่ฮู้นะสะพานอีหยังเดี๋ยวสิถามพี่ๆเนาะว่าสะพานอีหยังมันมันมันจะมีตึกอัน ตึกอีหยังสูงๆหั้นนะตึกของธนาคารเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนนี้ยังบ่ฮอด <laughs> โอ้ทุกคนตื่นเต้นแฮงเพราะว่าโดนๆได้ออกไปเที่ยวเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกันว่าสาวลาวอยู่ประเทศไทยเนี่ยไปเที่ยวแล้วเฮากินอีหยังแน่เฮาไปเที่ยวแล้วมันใช้งบเท่าใดมันแพงบ่อีหยังสินะเพราะว่าอาหารอยู่ไทยนี่มันก็แล้วแต่เนาะว่าบางบ่อนนี่มันก็แพงบางบ่อนก็ถูกเนาะทุกคนเนาะ อยู่ว่าอยู่ที่ว่าเฮาเลือกกินเนาะแต่ว่าตอนนี้เดินทางไปสมุทรสงครามนี่กับไกลหน่อยนึงเนาะแล้วก็เส้นทางนี่มันหากะมีแบบข่าวเก่าเขาเขาเอิ้นว่าอันเขาสร้างถนนแล้วมันหล่นทับหั้นน่ะทุกคนนุกก็ลุ้นคือกันเด้ทุกคนไปไปลุ้นนำกันเด้ออ่ากะกะย้านอยู่เนาะแต่ว่าเฮาเฮาต้องไปทางนี้หั้นนะก็อยากไปเที่ยวหั้นนะเนาะอยากไปเบิ่งหั้นนะก็มีเวียกแหน่ไปหน่อยนึงก็เลยว่าเออไปเที่ยวซะว่าซั่นเนาะก็ ไปลุ้นนำกัน เพราะว่าสะพานนี่เขาสร้างมาก็แบบ เอ่อเห็นเขาสร้างแบบโดนเติบแล้วได้เนาะแต่ว่าเฮาไปนี่อยากไปเห็นหั้นน่ะอยากไปเห็นอ่า <laughs> อยากไปเห็นหลายๆบอนสิว่าซีซ่าแล้วก็อยากผ่านทางนั้นไปแด่หั้นนะมันก็ลุ้นๆแหน่อีหยังสิแหละอืมเดี๋ยวไปลุ้นนำกันทุกคน ตอนนี้สิให้ไปเบิ่งสะพานอ่าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนป้าเบิ่งแม่เบิ่งแม่เบิ่งเบิ่งแต่ทางนี่ก็แบบ นี่ อันนี้ใกล้จะฮอดแล้วป้ามันมีหลายเส้นสลับซับซ้อนกันขนาดเลยทางอยู่ไทยนี่ ถ้าเป็นนุชขับนี่นุชคงหลงเลย พี่ๆโอ้อะอันนี้เขาเห็นอย่างโอ้ป้านี่นะ อันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ตึกที่ว่าตึกสูงๆอยู่หั่นน่ะ คือตึกอันธนาคารอีหยังเกาะกสิกสิกร ใช่ไหม <laughs> ธนาคารกสิกร โอ้ทุกคน นี่ตอนนี้เขาข้ามน้ำมาแล้ว แต่ว่าโบเห็นเนาะโบเห็นน้ำเพราะว่าน้ำมันสะพานมันใหญ่แฮงอันนี้คือเราอยู่ตรงน้ำเลยนะ เราข้ามมาแล้วว้าสายเหลืองๆนี่เพิ่นเอิญว่าอย่างเนาะเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสายยึดสะพานใช่ไหมแล้วก็ได้ยินมาคร่าวๆว่ามันเป็นสายแบบยึดสะพานอหย่างสินะป้าเก่งขนาดเลยเนาะคนไทยนี่แบบสร้างได้เก่งขนาดอู้นี่ตึกมหานคร อันนี้เออผมไม่ <laughs> ตึกอ่ากสิกสิกร ตึกกสิกรว้าสวยงามขนาดเลย แล้วก็หลังจากนี้แล้วก็มาลุ้นกันตรงที่สะพานที่เขาสร้างกำลังสร้างใหม่เนาะทุกคน ลุ้นไปนำกันเนาะถ้าลุ้นไปนำกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวก็ฮอดเนาะ อันนี้คือ
เนี่ยเขาปิดสะพานที่เป็นข่าว
นี่ อ๋ออันนี้ใช่ไหม
อาคารถล่มคนตาย
โอ้อุ้ยจริงเหรอพี่ หนูกลัว
อันนี้เขาปิดสะพานเราต้องเปลี่ยนเส้นทางหมดเลย
อ๋อเหรอเออนี่หว่า
เออตายซะ
นี่เรา ใช่เราไม่ต้องไปละ ทางนู้นอะคือปกติเราต้องตรงไปทางนู้นเนาะ อันนี้ไปไม่ได้ละ แต่ว่ามันมันเป็นตาย่านเนาะ <laughs> ต้องสวดมนต์ อันนี้เราจะไปฮอดใดล่ะปะนี่ ไปทางใดล่ะ ก็ต้องไปตามที่เขาชี้ให้ไป เดี๋ยวจะไปไปเบิ้งนำกัน ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่คนไทยเขาขับแล้วเขาสวดมนต์
ใช่เส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ยตอนนี้
เส้นนี้ทั้งเส้นเลยใช่ไหม
ตอนนี้คนไทยขับผ่านเขาต้องท่องอิติปิโสสวดมนต์กันใหญ่
อ๋อ โอ้ มันก็
แต่ก็ขับกันเร็วมากเลยคือจะรีบๆไป
เออ
ให้มันแบบ
เราก็เลยรีบ
เออคนตายเยอะมากเส้นนี้
ๆ อย่าพูดเลย
บนโอ้โห
นั่นแหละ
เสียวอะไรมันจะตกลงมา
ป้าทุกคน
ชอบมีข่าวคานเหล็กคานอะไรตกมาใส่เนี่ยเส้นเนี้ย
ทุกคนนี่น่ะ นี่น่ะ แต่ว่าเขาเขาก็จำเป็นต้องมาเนาะทางนี้เพราะว่าแบบเฮ็ดเฮ็ดจังใดได้ล่ะ ป้า
เหล็กกี่ตันตกลงมาก็
เอ้ย
ตุย
ใจใจแบบหายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะเนี่ย เออแถวนี้ยังไม่อันนั้นหน่อย พ้นแล้วมั้ง พ้นแล้วบอก
ยางยาว น่ายาว
เหรอ แต่มันไม่มีอันนั้นออกมาละ
ไม่มีคาน
เออ พี่ก็ไปอยู่ทางซ้ายได้ไหมไม่ต้องไปใกล้มัน <laughs> เออพ้นแล้วพ้นแล้วหรือว่ายังมีอีก ยังมีอีกบอกทุกคน อู้พุ่นพุ่น ยังมีอีกพุ่น โอ้ยนอนอนอ นี่นะ สร้างอีก ปาด นี่แหละ นี่เด้อทุกคน รุ่นไปน้ำนุดเด้อ เพราะว่าแถวนี้มัน ตอนที่ออกข่าวอะไรเห็นตอนออกข่าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายใจด้วย เฮ้ยเฮ้ยตกใจ อะไรของพี่
ล้างกระจก
โอ้ย
ล้างกระจกนี่มัน
ตกใจหมดเลย คนกำลังลุ้นลุ้นอยู่ โอ้ย โอ้ยนอโซเฟอร์ครับนี่เนาะ โห หนูตกใจจริงๆนะนี่พี่พี่ พี่แกล้งหนูอ่ะ
ไม่กระจกมันไอ้นี่ มันมัว
<laughs> หนูลุ้นอยู่นะเนี่ย ใจจะวายพี่พี่ตกใจไหม โอ้โห อ่า ป่านไหนมันจะเลี้ยวเนาะ พี่พี่รู้ไหมว่าที่นี่เขาสร้างมานานหรือยังอ่ะ นุชก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้มาทางนี้ ไม่ก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างนานหรือยังไม่นาน อ้า อ้า
รอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว
โอ้ย พี่
รอดแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้นุชตกใจมากอ่ะทำไมหน้าหนูใหญ่จัง อ๋อมันซูม อ๋อมันซูมเอ๊ะ อ้าวมันคือใหญ่แท้ หึ หน้าหนูทำไมใหญ่อ่ะ หรือว่ามันใหญ่อย่างนี้อยู่แล้ว เออ หน้าหนูใหญ่จัง ซูมยังไงอ่ะลุ้นไหม เมื่อกี้อ่ะอ้าว พี่พี่ ลุ้นนำกันบอก เป็นตาย่านเนาะ <laughs> แต่ว่าเขาก็แบบ จำเป็นต้องมาหั้นนะอืม มาเวียกมีงานมางานน้อยหนึงหนูก็บ่เคยบ่เคยบ่ค่อยได้มาทางนี้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นสร้างดนแล้วแหละนี่ มาอยู่ทางงามแล้วนี่ เสาเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้เนาะงามงาม เดี๋ยวถ้าให้เพิ่นสร้างแล้วกันเนาะอย่าพาเว้าให้เพิ่นเพิ่นก็กำลังสร้างกำลังสาอยู่ เมืองที่มันจะเจริญมันก็ต้องผ่านการช่วงแบบนี้แหละเนาะ เขาจะเอิ้นว่าเมืองที่เจริญเนาะ <laughs> โอ้ยลุ้นกันขนาดเลย ตกใจตอนที่น้ำมันแบบวืบมาฮะนะพี่ก็แกล้งหนู <laughs> รู้อยู่ว่ากำลังลุ้นหนูก็กำลังจดจ่ออยู่นะ แล้วน้ำมันก็พึ่งมาเลยอย่างเงี้ยโอ้โหตกใจเลย ตกใจมาก <laughs> หัวใจจะวาย <laughs> โอ้ย นี่นี่นี่งาม โอ้ย ตกใจ นี่งามขนาด เป็นโค้งไปเลย <coughs> เดี๋ยวถ้าให้เพิ่นสร้างแล้วเนี่ยก็คือสิงามเนาะทุกคนเนาะ ถ้า ตานใดเพิ่นสิสร้างแล้วเนาะอยากเห็นแล้วนี่นะ เห็นทางงามแล้ว นี่แหละเนาะทุกคนเมืองก่อนที่มันจะเจริญนะมันก็ต้องผ่านอุปสรรค หลายอย่างเนาะ เอิญว่ามันก็ เป็นการสร้างการสาแหละมันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง <laughs> แต่ก็อย่าเพิ่งมาผิดพลาดตอนที่เราเดินผ่านนะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้านข้าวเลย ไปหาแวะแวะกินข้าวก่อน